โอเคก็ขอกล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Stepher Channel รายการที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แล้วก็เหมาะกับคนที่ไม่ต้องการสาระ วันนี้เป็นวันที่ทุกคนต่างรอคอยกันใช่ไหม วันนี้คือวันอะไรเอ่ย ยกมือก็ตอบด้วยวันนี้วันอาทิตย์ครับไม่ใช่ ไม่ใช่วันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นี่เอง เป็นวันที่ เนื้อคู่ทุกคู่ต่างรอคอยสินะ ก็ปกติแล้ววันวาเลนไทน์ไม่ค่อยตรงกับวันหยุดเท่าไหร่นะ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์พอดี ซึ่งก็คงจะแบบว่าเนื้อคู่แบบคนที่มีคู่นี่ความรักก็คงจะพาแฟนออกไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะฮะ แต่ จะพูดอะไรดีเลยนะก็นานๆทีจะมาเปิดกล้องอย่างนี้ครั้งหนึ่งนะ ซึ่งก็ช่วงนี้ไม่อยากแคสเกมเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงนี้ยุ่งมาก ก็เลยถ่ายคลิปดิบๆนี่แหละ แล้วก็ลง YouTube โอเคนะ ก็คือว่า ด้วยเรื่องของวันวาเลนไทน์นะ จริงๆ แล้วประวัติวันวาเลนไทน์ทุกคนก็น่าจะรู้กันแล้วใช่ไหม ได้ยินเสียงผมใช่ไหมเพราะว่าผมเปิดพัดลมอยู่ถ้าเกิดมันมีเสียงแบบวูบวาบวูบวาบก็ขออภัยด้วยนะ วันวาเลนไทน์นี่จริงๆแล้วมันไม่ได้ หวานแบบ อย่างที่เราคิดกันนะใช่ไหม คนบางคนก็น่าจะรู้ประวัติวันวาเลนไทน์แล้วใช่ไหมที่แบบมีนักบวชคนหนึ่งชื่อว่าวาเลนไทน์แล้วได้จัดพิธีแต่งงานให้กับนักโทษ แล้วก็โดนประหารชีวิตนะ ซึ่ง คนก็เลยระลึกถึงวันวาเลนไทน์ด้วยการตั้งให้วันที่ 14 กุมภาซึ่งไม่รู้ว่าเป็น วันเกิดหรือวันอะไรนะ เขาก็เลยระลึกว่าให้เป็นวันวาเลนไทน์ทุกคนก็เลย เห็นว่าเป็นวันแห่งความรักอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอือฮึ ซึ่ง อย่าบอกว่าคนที่มีเนื้อคู่อยู่แล้วอ่ะ ก็ขอให้รักกันไปนานๆนะครับ อยู่กันแบบอยู่ยงคงกระพันรักให้ถึงวาเลนไทน์ปีหน้าเลย ซึ่ง ถ้าเกิดมีปัญหาขัดข้องใจกันก็คุยกันดีๆก็ได้นะครับ เพราะผมคิดว่าปัญหาทุกปัญหามีทางออกเสมอ แล้วสำหรับคนที่ไม่มีคู่อย่างผมแล้วก็ ยังโสดอยู่นะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปอะซึ่งวาเลนไทน์ปีนี้พวกคนโสดก็อาจแบบ เจ็บใจนิดนึงที่แบบเวลาออกไปไหนก็เจอแต่คนจับมือเดินเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่ต้องเสียใจไปครับ ถึง ตอนนี้คุณยังไม่มีคู่นะ แต่ในอนาคตคุณอาจจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะ แล้วก็ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าจะรักใครนะ คุณ ควรจะรักตัวเองก่อนนะ ออกไปข้างนอก อย่าเก็บตัวนะ ไม่ต้องเป็นไรหรอกครับ รักตัวเองให้มากคือสิ่งที่ดีที่สุดนะ ออกไปเดินเล่นซื้อของให้ตัวเองในวันวาเลนไทน์ ถ้าเกิด วันวาเลนไทน์เนี่ย เราไม่จำเป็นว่าเราต้องรักแฟนหรือว่า รักคน อะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะครับ เราก็วันวาเลนไทน์นี่ สิ่งอย่างหนึ่งก็คือเราควรจะรักพ่อแม่ด้วย รักคนที่เราสมควรจะรักนะ ซึ่งก็มีอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ก็อย่าลืมพวกท่านละกันนะ เพราะพวกท่านก็เป็นคนที่เลี้ยงดูเรามานะ นานๆทีวันวาเลนไทน์จะมาครั้งหนึ่งนะ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่มีวันที่ 29 ด้วยนะครับผมนะ ก็ไม่มีมุกอะไรจะเล่นแล้ว ตอนนี้เป็นหวัดอยู่ด้วย ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะครับ ก็วาเลนไทน์ปีนี้ขอให้คนที่ขออวยพรอีกรอบ <laughs> อวยพรเราต้นคลิปไปอีกแล้วนะ ซึ่งวาเลนไทน์ปีนี้นะ ก็อยากจะบอกว่า ให้คนที่มีเนื้อคู่อยู่แล้วอะรักกันนานๆ มีอะไรมีปัญหาอะไรอะก็คุยกันดีๆก็ได้ เออ ทุกปัญหามีทางแก้เสมอ ส่วนคนที่โสดหรือยังไม่มีเนื้อคู่ ก็ไม่ต้องเสียใจไปอะก็หากคุณไม่รู้คุณจะรักใครก็ให้รักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ พยายามซื้อของให้ตัวเองในวันวาเลนไทน์เป็นของขวัญวันเกิด ดูแลตัวเองให้ดีแค่นี้ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วในวันวาเลนไทน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็เลยวาดภาพแล้วก็ขอมอบภาพนี้ให้กับ FC Stiffer Channel ทุกคนด้วยนะ ก็เกิดไกลเอ้ย ขอโทษครับ ถ้าเกิดใครมีเรื่องราวอะไรวันวาเลนไทน์ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ เดี๋ยวผมไปอ่านเองนะ ผมเข้าใจนะสำหรับผมแล้วความรักเป็นสิ่งสวยงามนะครับ โอเคใช่ไหม บางคนก็คงจะรอคอยวันนี้มานานสินะ โอเค พูดจาวกวนไปมาอีกแล้วนะ เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วจะบ่นกันอีก ก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกท่านนะครับ ก็ขอมอบภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายให้ในวันวาเลนไทน์สำหรับผู้รักทุกคนนะ ตัวการ์ตูนตัวนี้รู้จักกันหรือเปล่า ขอบคุณสปอนเซอร์พรีเซนเตอร์คนนี้ด้วยเขาคือซาสกินะร่างที่ 3 ของคาเนกินี่เองก็ไม่รู้ว่าโตเกียวกูภาค 3 จะออกเมื่อไหร่รอดูอยู่นะ เป็นก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนาะคนที่ผมสองสีคนเดียวในโลกนี้นะ โอเคไม่ต้องพากย์มากนะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ทุกคนนะจ้าจุ๊บจุ๊บขอให้รักกันนานๆนะ บ๊ายบาย